ดูนะ เป็น เป็นแบบโน้ตบุ๊กอะอุ๊ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาอยู่ในช่อง ที บี เอฟ สามแปดแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็ จะมารีวิว เขาเรียกว่าอะไรนะ มาแกะ ซองสุ่ม มินิฟิกเกอร์นะคะ ก็เป็นของเลโก้นะคะทุกคน อืม ก็จะเป็นแบบนี้นี่ เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่นะคะทุกคน มินิฟิกเกอร์ของ Marvel เอ่อ เลโก้นะคะ เป็นเลโก้แล้วก็ เป็น เป็นของ Marvel อะตัวละคร Marvel ทุกคน อืม นั่นแหละ คือจริงๆอะ ตัวที่เราชอบไม่ได้อยู่ในนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบ ไม่ค่อยคุ้นเคยกับตัวละครในนี้แต่ว่า ก็เห็นแล้วมันอยากซื้อนะ แต่ว่าเราก็ซื้อมาแค่สองซองนะ เพราะว่า งบมี งบไม่พอนะคะทุกคน อืม ก็เลยจะมาแกะกันนะ วันนี้ก็จะมา สุ่มว่าจะได้ตัวไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปหยิบกรรไกรแป๊บนึง มาแล้วทุกคน นี่คือกรรไกรของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็จะบอกก่อนว่าอันนี้คือเราซื้อที่ไต้หวันนะคะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยมีไหมแต่น่าจะมีนะคะทุกคน เออแล้วก็ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะหลับตาแล้วก็แกะนะคะ คือจะบอกว่าไก่เราคุ้ม มาก มากเลย อันนี้คือหลับตา เอ๊ะทำไมต้องหลับ เดี๋ยวค่อยหลับตอนเปิดก็ได้นี่นะ โอเคโอเคหลับตาหลับตาหลับตา โอเคนะ ทุกคนนี่มันคือตัวอะไรคะ โอ้ โอ้ มันคือตัวสีขาวที่อยู่บน อยู่บนบกบดบดบก ปกอะปกบกบกเอ้ย อ่ะเขามีโบชัวมาให้ด้วยนะฮะ คัตเตอร์คัตเตอร์ดีกว่า คัตเตอร์ของข้าล่ะ อ่ะอยู่นี่นะฮะทุกคนคัตเตอร์ นี่เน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 ่ นี่เมื่อกี้เราเห็นสไปเดอร์แมนแวบๆสรุปคือมีสไปเดอร์แมนเหรอคะทุกคน <gasps> มีสไปเดอร์แมนจริงๆด้วยค่ะทุกคน ดูนี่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  อยากได้อ่ะ อยากได้ตัวนี้อ่ะ มันดูแบบ มันดูแบบ สุดยอดอ่ะ อยากได้สไปเดอร์แมน ถ้าได้สไปเดอร์แมนจะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบสไปเดอร์แมนมาก โอเค เขาก็มีวิธีการต่อให้นะคะ แต่ว่าพอดีว่าปีเฟนนะคะมันคนที่ฉลาดมากเลยไม่ต้องดูไม่ต้องดู <laughs> ดูดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวทำต่อผิด เออ ฉันก็ไม่ได้ยากขนาด นี่มันคืออะไรนะทุกคน เราไม่รู้เลยค่ะว่าตัวละครนี้คือตัวอะไรนะฮะ เราจะมาตอบคำถามแทนไปเฟิร์นนะ เขาชื่อว่า
White Vision.
แน่นี่ แน่นี่ โอ้โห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  โอ้ เข้าใจแล้วค่ะทุกคน คือไอตัวนี้นะคะที่เรา ตัวนี้ค่ะ คือต้องเสียบตรงนี้แล้วก็เสียบตรงขานะคะ แล้วมันก็จะบินขึ้นมาค่ะ มันก็จะบินได้นะคะอาจจะเป็นประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีคอม คอมนะคะ น่ารักสุดๆไปเลยทุกคน มันจะใส่ผิดด้าน ก็คือน่ารักเวอร์มาก คือแบบดูนะ เป็น เป็นแบบโน้ตบุ๊กอะอุ๊ย อ้าว มันหล่นลงไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไปไกลด้วย ขี้เกียจไปเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะอันต่อไปกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยโชว์ทุกคนดูอีกทีนึงนะ อ่า ตัดอันนี้ก่อน ตัดเหยียขาดเลยครับครับครับ ตัดยากตัดเย็นนะ เออ มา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 ทำไมมาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ย เอาทำไมรอบนี้ไม่มีเสียงอะไรวะ คืออะไรทุกคน งงเลย อ่า ตัวนี้ก็โอเค อ๋อ อ๋อ ทุกคนยังไม่เห็นใช่ไหมเออ โทษทีทุกคน อันนี้น่าจะเป็น ผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วคนเมื่อกี้ก็เป็นคนนี้ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครคะ หน้าตาคุ้นๆใช่กัปตันอเมริกาก็หรือเปล่า แต่ก็ไม่น่า ทำไมเป็นผู้หญิงเน่า แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือ
Captain Carter.
มาจากหนังเรื่อง What If What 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 If เอ่อ Google Translate ครับ
What if
เราตอบไม่เป็นนะ โอ้ เราไม่เข้าใจเจ๊เขาเลยอ่ะ ทำไมเขาให้มาตั้งสามชิ้น เฮ้ย ข้างบนมันมีแค่สองชิ้นไม่ใช่หรอ อ๋อหรือว่าเขาให้มาเผื่อเผื่อแบบว่า เราทำหายนะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกตัวที่ต้องการอันนี้นะคะ เพราะบางตัวมันก็ไม่ต้องบินใช่ไหมแล้วก็มันก็น่าจะแล้วแต่เราว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่นะคะทุกคน อืม เออทำไมเพิ่งฉลาดตอนนี้ ก็คือเสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักมากเหมือนกันนะคะแล้วก็เราอยากได้สไปเดอร์แมน โอ้ยนี่ไม่มีเงินแล้วด้วยวันหลังค่อยซื้อแล้วกัน <laughs> นะคะ ตัวนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน กล้องเราไม่โฟกัส อืม โอเคเข้าใจ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ เผื่อกล้องมันจะโฟกัสบ้าง นี่นะคะทุกคน ก็คือตัวนี้นะคะงานละเอียดดีมากเราชอบมากเลยนะ คือแบบเท่อะ และก็จะเป็นคอมอันนี้คือแบบอ้าชอบสุดๆไปเลย คือมันแบบ มันแบบรายละเอียดดีมาก แล้วก็พับได้ แล้วก็ เปิดได้ โอ้ยสุดยอด แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเจ๊คนนี้นะฮะ นี่นะคะต้องเป็นกัปตันอะไรสักอย่าง นี่เป็นผู้หญิง แล้วก็ นี่เป็นคริสตัลนะฮะ โฟกัสหน่อยค่ะ นะคะวางด้วยกันวางด้วยกัน นี่นี่โคตรเท่โคตรเจ๋งเลยทุกคน ถ้าทุกคนเจอที่เมืองไทยถ้าเออถ้าทุกคนชอบก็ไปหาดูนะคะ ก็เป็น มินิฟิกเกอร์ นะคะ โอเค ของนิโก้โอเค เข้าใจไหมทุกคน เออ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนคะ good night เหมือนอันราตรีสวัสดิ์นอนนอนหลับฝันดีนะคะทุกคน แล้วก็ <gasps> Merry Christmas แล้วก็นี่มันใช่หน้าฉันใช่ไหม